สวัสดีครับ FC บังแงะทีเด็ดบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ แจกไป 3 ตัว โอ้โห เจ๊งหมดเลยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ จอร์แดนเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้แพ้จอร์แดน 2-0 นะครับ คู่ 2 ก็มายอร์กาพบกับเรอัลโซเซียดัดนะครับ คู่นี้ผมให้อยู่โซเซียดัดก็เสมอกัน 0-0 ครับ กับแฮนดิแคปปอปอก็เสียครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่ 3 ครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับวัตฟอร์ดคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อวัตฟอร์ด 1 ลูกนะครับเล่นในบ้าน ครึ่งแรกไม่ยิงกันนะครับโอ้โหเซาท์แฮมป์ตันมารัวครึ่งหลัง 3 เม็ดรวดนะครับก็ชนะไป 3-0 นะครับโอ้โหตายเรียบนะครับบอล 3 ตัวเมื่อคืน วันนี้ครับผมมาแก้ตัวให้นะครับใครที่ ยังเชื่อมั่นผมอยู่ก็ตามผมได้ ส่วนใครที่ รู้สึกว่าบังแม่งให้บอลมั่วให้บอลผิดว่ะก็สวนได้นะครับไม่ว่ากันอ่ะ คู่แรกครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน วันนี้ครับไมนซ์จะเปิดบ้านพบกับยูเนียนเบอร์ลิน คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังที่เจอกันมาครับยูเนียนเบอร์ลินข่มกว่าเยอะนะครับชนะไมนซ์ถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของเจ้าบ้านไมนซ์ 05 นะครับ เสมอ 3 แพ้ 3 ครับยังไม่ชนะใครนะครับ 6 นัดหลัง นัดล่าสุดครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเวเดอร์แบรเมนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 1-0 ส่วนทางด้านทีมเยือนครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับ 6 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเพิ่งบุกแพ้กับอาร์เบไลป์ซิกไป 2-0 อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับไมนซ์ 05 อยู่อันดับที่ 17 แข่ง 19 นัด ชนะได้แค่ 1 เสมอ 8 และแพ้ 10 มี 11 แต้ม ส่วนยูเนียนเบอร์ลินทีมเยือนครับอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนครับแข่ง 19 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 12 มี 17 แต้มครับ สภาพความพร้อมของไมนซ์เจ้าบ้านวันนี้นะครับ กุนซือใหญ่อย่างโบสเวนสันครับวันนี้จะได้ตัวเซฟฟานเดนเบิร์กแนวรับตัวแกร่งกลับมายืนคุมแดนหลังอีกครั้ง ส่วนในรายของโดมินิกคอร์นะครับห้องเครื่องตัวเก่งวันนี้ก็โพสต์แบนกลับมาอีกเช่นกันครับ คาดว่าวันนี้นะครับสเวนสันจะ rotation นักเตะอยู่บ้างครับวันนี้จะใช้นาดิเอ็มอามารีนะครับลงเล่นแทน มาโคริกเตอร์หน้าเป้าครับวันนี้จะใช้รูโดวิกอาชอเก้นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับของกุนซือฮุสฟิเซอร์นะครับวันนี้จะไม่มีคริสโตเฟอร์ตริมเมลนะครับที่ติดโทษแบนในนัดล่าสุดครับ แนวรับวันนี้จะส่งดานิโลโดกี้ลงไปแทนโรบินน็อกเก้นะครับแดนกลางวันนี้จะใช้รานี่เคดิรานะครับ แล้วก็ดันโยเบ้เวเทเซตนะครับไปเล่นเป็นหน้าต่ำคอยสร้างสรรค์เกมโดยมีหน้าเป้าเป็นเควินโฟลันนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้ไมล์05เป็นต่อยูเนียลที่ปอปาตากลมคู่นี้ผมชอบยูเนียลเบอร์ลินนะครับจะบุกมาไม่แพ้ไมล์นะครับคู่นี้วางที่ยูเนียลเบอร์ลินได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราไปกันที่ศึกโกปาเดเรของสเปนวันนี้แอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบินเบานะครับคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 3:30 ตามเวลาบ้านเราครับ ผลงาน5นัดหลังที่เจอกันมานะครับสูสีครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ2นัดแล้วก็เสมอกัน1นัดนะครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังของเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับชนะ4เสมอ2ไม่แพ้ใครนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกเสมอเรอัลมาดริดไป1-1นะครับได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บ 90+3 ครับจากมาร์กอส ยอเรนเต้โอ้โหแสบสันครับมาร์กอส ยอเรนเต้ ส่วนฟอร์มของแอตเลติกบินเบาทีมเยือนนะครับชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเอาชนะมายอร์ก้าไป4-0เราข้ามมาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านนะครับวันนี้จะไม่มีโตมัสเลอมาเซซ่าอัสปริกเวต้าและต้องรอเช็คฟิตโคเซ่คิมิเนสนะครับกองหลังตัวหลักที่ เพิ่งหายเจ็บนะครับวันนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่านะครับวันนี้จะใช้อองตวนกริสมันกับอัลบาโรโมราต้านะครับยืนเป็นคู่หัวหอกแดนกลางวันนี้จะวางโรดริเก้เดปอลโกเก้ซาอุยเกสและนาฮูเมลโมลิน่า ส่วนทางด้านทีมเยือนครับแอตเลติกบินเบานะครับวันนี้จะได้ตัวอเล็กซ์เบเลนกูเอกับอินยิโกเลกูเอนะครับที่สลัดเลี่ยงนะครับหายเจ็บวันนี้ก็จะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะได้ อาจจะใช้กอก้ากูรูเซต้ากับอาเรสรวมไปถึงโออิฮานซันเกสนะครับคอยปั้นเกมรุกครับ ส่วนในรายของอิซากิวิลเลียมส์กับปาดอสดิอาสก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับ แฮนดิแคปครับแอตเลติโกมาดริดเป็นต่อที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบแอตนะครับ สนามว่านตาเมโตรโปลิตาโน แอตเล่นในบ้านผมว่าเอาได้นะครับหวังได้เลยถึงแม้ว่าบินเบาฟอร์มจะแรงนะครับแต่ผมเชื่อว่าบทกันแล้วจะเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดจะเฉือนเอาชนะบินเบาได้ครับคู่นี้ผมวางแอตเลติโกมาดริดครับ คู่ที่3ครับคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้ เราไปกันที่ศึกอังกฤษ FA ครับวันนี้แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 3:00 ตรงตามเวลาบ้านเราครับ ผลงาน5นัดหลังที่เจอกันมาครับวิลล่าชนะ3ครั้งเสมอกัน1ครั้งและเชลซีชนะ1ครั้งส่วนฟอร์ม6นัดหลังของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับชนะ3เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดครับเพิ่งบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป5-0ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ส่วนเชลซีครับ 5 นัดหลัง6 นัดหลังครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมตัน 4-2 นะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านวิลล่านะครับ อูนาเอเมรี่นะครับกุนซือคนเก่งของวิลล่านะครับ วันนี้จะไม่มีไทรอนมิงส์นะครับ กองกลางจะมีเอมิเลโนบูเอนเดียกับจอห์นดูรานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นครับพร้อมลงสนามครับวันนี้ก็จะใช้เอมิเลโนมาร์ติเนสนะครับยืนเฝ้าเสา วันนี้ด้านหน้าครับจะวางมุซาดีอาบี้กับโอลิวัสกินครับเป็นคู่หัวหอกด้านกลางครับวันนี้จะวางเลออนไบลี่ดัสลัสลุยชอนแม็กกินและบูบาก้ากามาร่าคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลังครับ ส่วนเชลซีของมาริซิโอโปเชติโนนะครับวันนี้มีแข้งบาดเจ็บที่ค้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ พวกริสเจม มาร์คุคูเรยาเวลลี่โฟฟาน่านะครับโรเมโอราเวีย เลสลี่ อุโกชุกวูนะครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ก็คาดว่าวันนี้ครับจะใช้นิโคลัสแจ็กสันนะครับเป็นหัวหอก กลางครับ3คนนะครับที่คอยทำเกมรุกก็จะมีคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับ มีไคโลมูดริกและโคพาลเมอร์นะครับโอ้โหก็ถือว่าเชลซีวันนี้ก็ถึงแม้ว่าตัวเจ็บจะเยอะนะครับ แต่ก็บรรดาตัวที่มีอยู่ณตอนนี้ก็สามารถทดแทนกันได้นะครับ แต่ว่า มาเจวิลล่าด้วยสภาพที่วิลล่านะครับ พร้อมรบกับทุกทีมเวลาเล่นในรังนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาให้ วิลล่าเป็นต่อที่ปอปอคู่ที่ผมเชียร์เชลซีนะครับ ถึงแม้ว่าเชลซีนะครับจะ ฟอร์มนัดล่าสุดจะเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมตันแต่วันนี้ผมว่าเชลซี มีดีนะครับที่จะบุกมาชนะวิลล่าหรือว่าเสมอได้คนนี้ผมให้ลองเชลซีครับ ครบถ้วนครับฟุตบอล 3 คู่ 3 ลีกใหญ่นะครับ คู่แรกนะครับไมนซ์พบกับยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้เริ่มแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งคู่ที่ผมชอบยูเนียนเบอร์ลินกับแฮนดิแคปรองปอปอนะครับ คู่ที่ 2 ครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้แอตต่อครึ่งลูกวันนี้ใส่ไปที่แอตครับจะเบียดชนะบิลเบาได้ คู่ที่ 3 ครับวิลล่าเชลซีคู่นี้ผมชอบเชลซีครับผมว่าเชลซีวันเนี้ย นะครับต้องเอาอ่ะถ้วยเนี้ยต้องเอานะครับ ถ้วยเนี้ยเชลซีต้องเอานะครับคู่นี้ผมวางเชลซีเลยนะครับกับแฮนดิแคปรองปอปานะครับ วันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับทายเครดิตฟรี นะครับรับทายผลบอลนะครับรับเครดิตฟรี200 บาทนะครับใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ที่ใต้โพสต์นี้ครับให้ทุกคนนะครับทายสกอร์มาว่าคู่ระหว่างวิลล่ากับเชลซีจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับใครทายถูกรับไปเลย200 บาทนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ